ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับวันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าพรรคฝ่ายค้านนั้นหมดมุกครับทีแรกนั้นโหมโรงว่าจะเล่นเรื่องของการจำนำข้าว แต่พอองค์กรต่างๆทั้งต่างชาติและในประเทศ และก็โพลสำนักต่างๆรายงานตรงกันนะครับว่าหนึ่งปีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ในการรับจำนำข้าวนั้นทำให้ราคาข้าวในประเทศไทยมีราคาสูงขึ้นนะครับแล้วก็ การส่งออกสรุปยอดล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับประเทศไทยส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็เรียกได้ว่าตบหน้าฝ่ายค้านฉาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนล้านบาท ขณะที่อันดับสองคือประเทศอินเดียนะครับมีมูลค่าส่งออกไปทั่วโลก แปดหมื่น กว่าล้านบาท อันดับสามเป็นของประเทศเวียดนามนะครับมีมูลค่าการส่งออกประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ เมื่อเทียบกับการประกันราคาข้าวของรัฐบาลชุดพรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่ว่าจะโพลหลายสำนักก็ดีผลการตรวจสอบของรัฐบาลเองก็ดีนะครับ ปรากฏว่าการรับจำนำข้าวนั้นมีการทุจริตน้อย และนอกจากนี้ครับ ยังทำให้เสถียรภาพของราคาข้าวในปัจจุบันนั้นดีขึ้น พรรคเพื่อไทยจึงเชื่อนะครับว่าการโหมโรงและก็หมดมุกมุกแป๊กของฝ่ายค้านจึงไม่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในกรณีรับจำนำข้าวนะครับ ส่วนการจัดตั้งองครักษ์พิทักษ์หรือไม่ ผมในฐานะรองโฆษกพรรคนะครับก็ได้พูดคุยกับท่านหัวหน้าพรรคในฐานะที่ประชุมเตรียมความพร้อมรับมือนะครับยืนยันชัดเจนครับว่า เราไม่ต้องตั้งองครักษ์พิทักษ์การอภิปรายในครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับเนื่องจากฝ่ายค้าน ก็ยื่นเพียงแค่หนึ่งกระทรวงหลักๆเท่านั้น และการยื่นนายกรัฐมนตรีนั้นก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เปรียบเสมือนกับว่า ด่าท่านนายกก็กระทบชิ่งไปทุกกระทรวงอันนี้เป็นแนวของพรรคฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับ ส่วนทีเด็ดของรัฐบาลที่เราเชื่อว่าน่าจะตอบโต้ได้ ก็คือการติดตามตรวจสอบของสำนักงานปราบโกงครับส่งเอกสารสามลังใหญ่ๆนะครับให้กับรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ได้ดูในเรื่องของโครงการไทยเข้มแข็ง ในช่วงรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการชุมชนพอเพียงโครงการก่อสร้างหลักๆหลายโครงการอาจจะมีปัญหาครับ ส่วนกรณีที่พรรคภูมิใจไทยเกิดภาวะสุญญากาศกับพรรคประชาธิปัตย์ครับ วันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการทำงานร่วมกันของพรรคฝ่ายค้าน ไม่มีเสถียรภาพครับเกิดภาวะหวาดระแวงซึ่งกันและกัน และยิ่งพรรครักประเทศไทยขันอาสาจะเป็นหัวหมูทะลวงฟันนะครับ ผมขอเตือนคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ครับว่า ท่านจำสุภาษิตโบราณคำนี้ไว้ให้ดีๆนะครับเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าชูวิทย์ครับไม่เชื่อท่านลองไปเปิดประวัติศาสตร์การทำงานของพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงที่ผ่านมา พรรคร่วมรัฐบาลในสมัยประชาธิปัตย์นั้น หลายพรรคส่ายหัวครับกลัวครับ เพราะว่าไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันครับ ส่วนกรณีกระทรวงกลาโหมดำเนินการลงนามถอดยศนายอภิสิทธิ์ผู้นำฝ่ายค้านในการใช้เอกสารเท็จสมัครรับราชการทหารนะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยขอเรียนตรงไปตรงมาครับว่าเบื่อครับที่จะเรียกร้องหาจริยธรรมคุณธรรมหรือสปิริตอะไรก็แล้วแต่จากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นอยู่ครับถ้าเป็นคนของพรรคเพื่อไทยเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวนา ป่านนี้โดนเช้าสายบ่ายเย็นนะครับเรียกว่าด่ากันขุดลากขุดเง่ากันเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับสังคมสองมาตรฐานชัดเจนครับ นอกจากนี้ครับพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ติดใจนะครับที่กรณีที่นายอภิสิทธิ์จะไปยื่นศาลปกครอง เพื่อจะคุ้มครองกรณีที่ตัวเองโดนถอดยศนะครับ และที่ออกมาบอกว่าการเมืองเร่งเร้า มาทำในช่วงนี้ขอเรียนตรงไปตรงมาว่าไม่จริงนะครับ ผมเคยพูดเสมอว่าถ้าเป็นในกในขอในคอในงอเรียบร้อยโรงเรียนมาร์กไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่นี่เป็นในอครับคณะกรรมการของกลาโหมก็ไม่มีใครแทรกได้ครับเป็นนายทหารยศระดับสูง แล้วเรื่องที่ผ่านมาก็ติดตามตรวจสอบมาตั้งแต่สำนักงาน ผู้ตรวจการแผ่นดินเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขอให้ท่านทำใจให้สงบนะครับ นอกจากนี้ครับไปตรวจสอบรายชื่อคณะกรรมการของกลาโหมจะเห็นได้ว่ามีหลายคณะมีหลายชุดเหลือเกินเปรียบเสมือนทีมฟุตบอลกว่าสิบทีมเลยทีเดียวนะครับ และหากนายอภิสิทธิ์ไปร้องศาลปกครอง แล้วหากผลออกมาบอกว่าไม่คุ้มครอง อยากจะถามคุณอภิสิทธิ์ครับว่าจะย้ายไปอยู่อังกฤษหรือไม่ หรือท่านจะลาออกจากตำแหน่งสส หรือตำแหน่งหัวหน้าพรรคแบบหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือไม่ครับ ก็เห็นได้ชัดนะครับ สองสาม ปีมานี้นายอภิสิทธิ์ไม่หือไม่อือไม่ตอบโต้ในเรื่องของการถอดยศเรื่องการเกณฑ์ทหารใดๆทั้งสิ้นอันผิดปกติวิสัยของผู้นำฝ่ายค้านนะครับที่มีวาทกรรมเป็นเลิศเพราะฉะนั้นประชาชนเขาอยากฟังครับว่า ท่านใช้เอกสารอย่างไร ผิดจริงไหม และไปเกิดขั้นตอนตรงไหนอย่างไรถ้าเป็นเรื่องอื่นผมเห็นท่านออกมาจ้อตลอดนะครับพูดได้เป็นวัน แต่กรณีนี้ท่านเงียบเหลือเกินนะครับ นอกจากนั้นครับพรรคฝ่ายค้านยังมีโอกาสนะครับควรจะเปลี่ยนชื่อแนบท้ายในยติอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ใส่ชื่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปนะครับ เนื่องจากทราบมาว่าในห้องประชุมบิ๊กบิ๊กประชาธิปัตย์นะครับก็ยังทักท้วงในเรื่องนี้ถ้าเกิดมีการถอดยศแล้วมีการตีความถึงตำแหน่งที่มาของสส เพราะว่าถ้าเกิดท่านใช้เอกสารเท็จดังที่กลาโหมว่านั้นก็หมายความว่าต้นทางชีวิตท่านท่านจะไม่ได้มีโอกาสเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอน เพราะท่านจะไม่ได้ไปรับราชการเป็นอาจารย์จปร และท่านก็จะไม่ได้ทำงานทางด้านการเมืองชีวิตมันเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านอภิสิทธิ์ช่วยพิจารณาด้วยนะครับน่าจะใส่คุณกรณ์จาติกาวนิช หรือว่าใครก็ได้ของกรณี สนามฟุตซอลนะครับก็ยังคงติดตามอย่างต่อเนื่องครับผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการ ผู้ที่จะทำนโยบายของกรุงเทพมหานครและเตรียมรับมือความพร้อมในการเลือกตั้งนะครับขอเรียกร้องไปยังท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับ ขอให้ท่านสั่งการอย่างเร่งด่วน ไปที่ข้าราชการกรุงเทพมหานครทุกเขต ให้ถอดป้ายประชาสัมพันธ์ตัวผู้ว่ากทมออกให้หมดภายในวันนี้นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันแรกของการเข้าสู่พระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งผู้ว่ากทมตามกฎหมาย ที่ไม่ให้อำนาจของผู้ว่า โฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวเอง ถอยหลังหกสิบวันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่สิบพฤศจิกายนเป็นวันแรกนะครับนอกจากนี้ครับผมยังขอเรียกร้องไปยังท่านผู้ว่ากทมให้ยกเลิกการจัดคอนเสิร์ต ที่สนามฟุตซอลอารีนาหนองจอกในวันนี้นะครับเนื่องจากเกรงว่าจะผิดกฎหมายการเลือกตั้งด้วย และก็ไม่เป็นการเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับที่จะใช้ประชาชนคนไทยเป็นหนูทดลอง สนามกีฬาฟุตซอลซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นอกจากนั้นครับ ยังจะเป็นการใช้งบประมาณที่ฟุ่มเฟือยและก็ไม่เกิดผลเป็นการทำงานซ้ำซ้อนกับงบประมาณที่ลงทุนไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ขณะเดียวกันครับวันนี้ผู้บริหารจากกรุงเทพมหานคร และก็มาจากพรรคประชาธิปัตย์ชัดเจนเลยนะครับทำทุกอย่างปานประหนึ่งเป็นเด็กดื้อ ไม่สนใจฟังเสียงใคร มีอัตราสูงเกินไปนะครับก่อนหน้านี้ครับท่านให้สัมภาษณ์ว่าจะฟ้องฟีฟ่าและก็ต่อว่าต่อขานฟีฟ่านะครับ และท่านยังอ้างสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ว่า มีการรับรองสนามฟุตซอลอารีนาหนองจอกแล้ว เมื่อวานนี้หน้าแตกอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้บริหารกรุงเทพมหานครฝ่ายการเมืองนะครับ นายกสมาคมสวทหรือว่าสมาคมวิศวกรรมสถาน ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่า ไม่ได้ลงนามเซ็นรับรองสนามหนองจอกว่ามีมาตรฐานตามกฎหมายแต่อย่างใดครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไปตามที่ผู้บริหารกทมกล่าวอ้างก่อนหน้านี้นะครับแล้วอย่างนี้จะให้คนกรุงเทพมหานครไปทดสอบอัฒจันทร์ชั้นสี่ชั้นห้าในวันนี้ ในกิจกรรมคอนเสิร์ตแก้เกี้ยวของท่านเพื่ออะไรนะครับ วันนี้ครับ ผมขอท้าผู้ว่ากทมและรองผู้ว่ากทมไม่ว่าจะเป็นนายธีรชนมโนมัยพิบูลนะครับให้ออกมาดีเบตกับผม เพื่อที่จะตอบสังคมครับว่าความล่าช้าเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วก็เรียกร้องให้นายธีรชนครับได้โปรดเลิกเล่น เฟซบุ๊ก เสียทีครับแล้วก็ออกมาขอโทษประชาชนด้วย และโปรดชี้แจงด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้ ที่ท่านได้กรุณาลง เฟซบุ๊ก ของท่าน และก็กล่าวบอกว่ามีการเมืองแทรก พื้นสนามสั่งจากอิลลินอยส์อเมริกาไปโผล่ที่จีนได้อย่างไร ท่านต้องอธิบายสังคมนะครับท่านเป็นคู่กรณีกับผู้รับเหมาโดยตรงเพราะฉะนั้นท่านอย่ากล่าวอ้างลอยๆนะครับ ขณะเดียวกันครับเราก็มีข้อสังเกตครับว่าการเมืองที่ว่าเนี่ยนะครับพื้นปูที่ว่าเนี่ย
คล้าย
ไปเกี่ยวข้องกับคนในพรรคประชาธิปัตย์
ๆในวิว
หรือไม่อย่างไร
วิว
หรือพวกไหน ท่านเอาให้ชัดนะครับ นายธีรชนเป็นรองผู้ว่ากทมจากพรรคประชาธิปัตย์อย่าพูดลอยๆครับ
มันเป็นสี
นอกจากนี้ครับนายธีรชนซึ่งมีความรู้ด้านของ Construction Management ท่านมีความรู้เรื่องการก่อสร้างงานโยธาโดยตรงนะครับก่อนหน้านี้ท่านไปให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำเรื่องอย่างนี้ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างโดยตรง ท่านอุตส่าห์ร่ำเรียนมาเนี่ยนะครับทำไมท่านไม่ทักท้วงกรุงเทพมหานครครับมองแค่นั้นเนี่ยคนเป็นวิศวกรเนี่ยนะครับก็เห็นแล้วล่ะว่ามันสร้างไม่ทัน แล้วก็เกิดคำทักท้วงมากมายหลากหลายนะครับ นอกจากนี้ครับ จดหมายที่นายธีรชนทำถึงกระทรวงการต่างประเทศเพื่อที่จะให้กระทรวงการต่างประเทศไปเร่งรัดประเทศจีน ลงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนขออภัยครับยี่สิบสี่ตุลาคม และการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนมีเวลาประมาณ ห้าหก วัน ท่านทำอะไรอยู่ครับ
แต่มันจะเป็นข่าว
และท่านไปเร่งรัดรัฐบาลจีนรัฐบาลจีนเกี่ยวอะไรด้วยครับ จะส่งมาเร็ว มันก็ต้องมาตามขั้นตอนครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการแก้เกี้ยวอย่างไม่น่าให้อภัยของกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนการติดตามการทุจริตและทำให้เงินภาษีของพี่น้องประชาชนสูญเสียในเรื่องนี้นั้น พรรคเพื่อไทยได้พูดคุยกับแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนะครับก็คือคุณจุมพลศิลปะอาชา บอกว่าตอนนี้รัฐบาลพร้อม ช่วยให้การสนับสนุนในนัดสุดท้ายก็คือนัดชิงชนะเลิศ จะทำพิธีปิดให้สมศักดิ์ศรีหลังจากที่ประเทศไทยเสียหน้าจากกทมที่สนามหนองจอกนะครับคาดว่าพิธีปิดในคราวนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็จะเดินทางไปทำพิธีปิดรวมทั้งคณะรัฐมนตรีหลายท่าน และก็คนในรัฐบาลครับเนื่องจากที่ผ่านมาปล่อยให้กรุงเทพมหานครนั้นทำงานไปเองแล้วก็เกิดความเสียหายไปแล้วนะครับ ส่วนการสอบสวนสืบสวนในเชิงลึกของสปก.หรือว่าสำนักงานปราบโกงของพรรคครับขณะนี้ก็ได้ลงพื้นที่เก็บรายละเอียดทั้งภาพถ่ายการเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนผู้รับเหมาที่ขนเจ้าหน้าที่กทมไปช่วยก่อสร้างหลายสิบวันนะครับคิดเป็นมูลค่าแล้วหลายสิบล้านบาท ว่าจะเป็นการเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนเข้าข่ายมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่นะครับ ขณะเดียวกันครับ ทีมงานก็ได้ไล่ตั้งแต่ ฟีฟ่าอนุมัติเมื่อปีห้าสามรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์อนุมัติรับรองในครม.ในปีห้าสาม จากนั้นมีการทักท้วงจะให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทำแต่ปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ไปให้กรุงเทพมหานครซึ่งมีผู้ว่ากทมมาจากพรรคเดียวกันทำในมูลค่ากว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ นอกจากนี้ครับยังติดตามตรวจสอบ โดยจะนำเรื่องเข้าสู่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าคณะกรรมาธิการนะครับขออภัยครับ
กูก็ไม่มี
เพื่อจะเรียกเอกสารทั้งหมดมาดูครับว่าตอนประมูลโครงการเนี่ยประมูลเมื่อไหร่ มีโครงการไหนบริษัทใดเข้าไปร่วมประมูลได้บ้าง และการอนุมัติเงินซึ่งตอนแรกกทมก็พยายามจะโบยนะครับบอกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ให้ช้าไล่ไปไล่มาครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามารับงาน ประมาณเดือนสิงหาคม กันยาตุลาอนุมัติเงินงบประมาณให้กทมสร้างทันทีนะครับ ซึ่งก็แปลกใจครับว่าท่านเป็นรัฐบาลในสมัยคุณอภิสิทธิ์ท่านนั่งทำอะไรอยู่ครับทั้งๆที่รัฐบาลก็เป็นของประชาธิปัตย์ตอนนั้นผู้ว่ากทมก็ประชาธิปัตย์ ทำไมล่ะครับท่านจึงไม่อนุมัติเงินตั้งแต่